เนาะเราก็เข้าสู่ภาคเหนือ อย่างเป็นทางการนะครับผมทริปนี้จากอีสานสู่เหนือเนาะ
โอ้โห
สวัสดีครับผมอ่านคนลงป่าครับ
สวัสดีค่ะสาวภูพานค่ะ
เช้านี้นะครับผมเราก็ยังอยู่ที่เทศบาลตำบลน้ำลิดครับผมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเมื่อคืนนอนที่นี่นอนหลับสบายมากนะสาวพานเนาะถึงแม้ว่าสถานที่นี้จะติดถนนใหญ่เนาะแต่ที่ที่เรานอนจะอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีอาคาร
ใช่
แบบมี
ใหญ่ค่ะ
มีอาคารมีหลังคานะครับมีไฟให้ใช้นะครับแล้วก็ห้องน้ำสะอาดมากนะครับผมห้องน้ำใหญ่มากเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะเดินทางเข้าไปที่จังหวัดแพร่นะครับผมก่อนที่จะเดินทางไปถึงจังหวัดน่านเนาะนะครับไปสาวพานเดินทางกันเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปหาที่ดริปกาแฟก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ดริปกาแฟมาหลายวันแล้วนะครับผมเช้านี้อากาศดีเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ สาวภูพาน ตลาดอะไรอ่ะ
เริ่มหิวข้าวแล้ว
อ๋อเป็นตลาด ไอ้ขายของริมทางสาวภูพาน
อืม
มาแวะชมตลาดเช้าก่อนโอ้
ตลาดทุเรียนหรือเปล่า โอ้โห
<laughs> มามามาถ่ายให้ชมอีกไหม <laughs>
คุณ <laughs> มีแต่ทุเรียนเราไม่แวะหรอก
โอ้
ห้าสิบบาท แปดสิบบาท อือหือ
หมอนทองโอ้ห้าสิบก็มีเนาะ
ว้า
หน่อยโลละห้าสิบหมอนทองนั่นน่ะ
ว โอ้ยไม่ซื้อแล้ว
ป้าสองพันห้าสิบบาทนั่นน่ะ
หลงลับแลหลินลับแลคุณ
โอ้โหเต็มเลยครับ อ๋อต้นเขาขายเลยนะนี่ต้นทุเรียนเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้โห ไม่ไม่แวะดีกว่าเนาะสาวพันเนาะ
ไม่แวะค่ะ กลัวอดใจไม่ไหว
<laughs> เพราะว่าอยู่ในรถเราก็สองลูกยังไม่ได้กินเลยเพราะว่าน่าจะสุก่แล้วเพราะมันกลิ่นหอมมากครับ
ใช
เป็นร้านขายทุเรียนเยอะมากเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถูกถูก
เนาะโอ้ข้างหน้ายังเต็มเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหถ้าใครชอบทุเรียนมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ น่าจะชอบมากเลยนะ
ร้านใหญ่จัง
เนาะ
<laughs> เต็มเลย
โอ้โห <laughs> หลงลับแล
มองข้างหน้านู่นเห็นภูเขาสูงมากเลยคุณ
โอ้ดูสวนทุเรียนครับสาวพัน
ภูเขาสวยจัง อุ้ยอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
นี่ไงนี่
อ๋อ
เติมน้ำมันถังที่สามครับ เติมที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม น้ำมันเหลืออยู่สองขีด
เราก็เติมน้ำมันถังที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่าน้ำมัน เก้าร้อยหกสิบ บาท แล้วก็แก๊สกระป๋อง ห้าสิบห้า บาท รวมเป็น หนึ่งพันสิบห้า บาทค่ะ เดินทางต่อ
กำลังไปเก็บทุเรียนนะครับนี่
อืม
บรรยากาศดีเนาะที่นี่
ใช่ค่ะ
อากาศก็ดีมากครับ
นั่นไงดริปกาแฟสลาข้างทาง
โอ้ น่าจะอยู่ฝั่งนี้เนาะศาลา
ใช่
แต่อยู่ฝั่งโน้นอะ ยูเทิร์นน่าจะไกลนะนี่ ข้างหน้าเราเสาวาน ต้นทุเรียนเต็มภูเขาเลย
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
ร้านทุเรียนก็ข้างล่างเลย
เนาะ โอ้ เป็นตลาดทุเรียนแบบเยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเต็มทางเลยนะนี่
มีทั้งสองฝั่งทางเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีทุเรียนแล้วก็มังคุดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เงาะนะครับ
โอ้โห สองฝั่งทางเลยนะตรงนี้น่ะ
โอ้โห
อืม
เพราะเส้นนี้เป็นเส้นหลักเนาะ ก็เลยมาขายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อย่ามองสาวผู้พันอย่ามอง
ยังกินไม่หมดเลยอยู่ในรถ
ใช่ เมื่อคืนนี้ก็ได้เอาไปซ่อนไว้ใต้รถนะ มันไม่มีที่ไว้ไง ชอบ ตอนนี้เราก็จอดแวะพักที่จุดชมวิวเขาพลึงเนาะเสาพัน ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้แล้วก็จะมีศาลานะครับ ให้นั่งพักนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีร้านกับข้าวร้านอาหารเนาะเต็มไปหมดนะครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิวตรงนี้เสาพัน สูงมากเนาะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เรานั่งพักเสร็จแล้วเนาะแล้วก็พักรถแล้วเราก็เดินทางต่อค่ะ
ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแพร่แล้วสัมภูพาน
อืม จังหวัดแพร่
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเมืองแพร่แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นประตูสู่ล้านนานะครับ มาถึงจังหวัดแพร่แดดมาก
<laughs>
<laughs> โอ้โห นี่ครับ พร้อมแล้วสาวพันเนาะเราก็เข้าสู่ภาคเหนือ อย่างเป็นทางการนะครับผมทริปนี้จากอีสานสู่เหนือเนาะ นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงไหนนะก็ฝากมาลุ้นกันนะครับ แต่จุดหมายปลายทางของเรานะครับกะว่าเราจะไปให้ถึงน่านเนาะแต่หลังจากนั้นก็ จะดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับผม
ค่ะ
นี่ เมืองแพร่
ว้าว ลม
<laughs> ป่ะสาวพานเดี๋ยวเราไปเที่ยวกาแฟก่อนผม ง่วงนอนมากอันนี้
ปะ
<laughs> ป่ะนะครับ นี่ ว่าจะดริฟตรงที่จุดชมวิวเขาพลึงก็คนเยอะเนาะ ก็เลยแบบคนเยอะวุ่นวายก็เลยเอาเกรงใจเขาก็เลยไม่เอา อ่าเตาแก๊สไปดริฟกาแฟ <laughs> ก็เลยว่าจะหาจุดจอดอ่าดริฟกาแฟนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงจุดที่เราจอดรถพักนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถครับ แล้วก็จะมีเป็นศาลาหลายหลังเลยครับ นี่
แต่ก่อนน่าจะเป็นแบบร้านค้าร้านขายเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เนาะ แต่ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นใช่ครับ น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เพราะตรงเนี้ยที่เราจอดตรงนั้นนะคือ เป็นที่ขายกับข้าวเนาะ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นขายพวกของฝากของอะไรเนาะเสาพานเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ นี่ครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ไปเราทำกับข้าวเติมพลังก่อนเสาพานสักหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ที่ทำกับข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่ดริปกาแฟนะครับผม วันนี้สาวภูพานจะทำอะไรกินครับ
<laughs> กับข้าวเช้าสาวภูพานจะทำ ผัดอะไรนะข้าวผัดค่ะ
โอ้ข้าวผัดใช่ไหมครับ
ข้าวผัดหมู
นึกว่าจะทำข้าวผัดทุเรียน
อยากกินเหรอ
<laughs>
คุณจะกินไหมล่ะสาวภูพานจะทำให้กิน
อยากลองชิมดูอยู่นะ มันจะเป็นยังไงฮะสาวภูพาน
แต่สาวภูพานไม่กินนะ
อ้าว เดี๋ยวเช้านี้ผมดริปกาแฟก่อนนะ วันนี้ผมไม่กินทุเรียนกับสาวภูพานนะ
<laughs>
เพราะเขาห้ามกินทุเรียนพร้อมกันเนาะ ว่าเดี๋ยวหลังหลังไปค่อยกินก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาดริปกาแฟก่อนนะผมก็เป็นกาแฟตัวนี้นะครับ ยังสั่งได้นะครับผมทักมาที่ไลน์ของผมได้นะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก หก ห้า ศูนย์ ครับผม ในระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับ ก็เดี๋ยวกินกาแฟกันเนาะสาวพานเนาะ
ค่ะ โต๊ะนี่เหมือนตั้งมาเพื่อเรา
ใช่ครับ มีไว้ให้เราเลยนะนี่
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> มาสาวพานเรามากินกาแฟที่แพร่กัน โอ้โห ครับ
จุง
มาชนครับผม นี่กาแฟหอมๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผม
หอมจริง
<laughs> อืม
อื้อหือทานร้อนอร่อยมาก
กินร้อนๆเนาะ มันจะหอมนะครับ เดี๋ยวทอดไข่ดาวไว้ให้สาวภูพานก่อนครับ โอ้โห อืม มาครับสาวภูพานตอนนี้ก็กำลังผัดข้าวนะครับ โอ้ นี่ เป็นไข่เป็ดนะ สีสันน่าจะน่าทานมากเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้หอมมากนะครับ พอเราได้ไข่เป็ดแล้วก็ไม่กินไข่ไก่เลยนะสาวภูพาน
สีสันมันสวยกว่าไงคะคุณ
<laughs> เนาะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องหาที่ อ่า จี่ข้าวจี่ทาไข่เนาะสาวภูพานเนาะ
เนาะ
นี่ครับ สีสันน่าทานมากนะครับ กับข้าวแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้าวผัดนะครับผม โอ้โห สีสันสวยงามมากนะครับ ใส่ไข่เป็ดนะ นี่ ไปกินข้าวครับสาวภูพานไป
ค่ะ ไป
มาทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม
มาทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ
เติมพลังก่อนออกเดินทางนะครับ ท่องเที่ยวที่จังหวัดแพร่เนาะ
<laughs>
ผมชอบเปรี้ยวๆนะครับ สาวภูพานไม่ชอบเปรี้ยวก็คนละครึ่งนะสาวภูพาน อืม หอมมากเนาะ แล้วสีเขาก็สวยงามมากนะครับ
ชิมก่อนรสชาติเป็นยังไง
อืม
อืม อร่อย หอม
อืม
ขอบคุณค่ะ อืม
หมูเราก็ซื้อตั้งแต่อยู่นาแห้วเนาะ <laughs>
แต่ไม่เหม็นนะคุณ
ใช่ก็เราอัดน้ำแข็งทุกวันไง
<laughs> เราต้องซื้ออีกเพราะว่ามันหมดแล้ว
อืม
เวลาเราเห็นวิวสวยๆเนาะ เราก็จอดทำกับข้าวกิน
อ่า
หรือว่าจุดที่เรานอนพักเราก็ทำกับข้าวเนาะ
ข้อดีของการไม่รีบเนาะ ก็คือเห็นตรงไหนสวยๆก็แวะพักชิลๆอย่างงี้ครับ เหมือนเหมือนอยู่บ้านของชาวบ้านเนาะ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับค่อยๆแบบซึมซับบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนออกเดินทางเนาะ เดี๋ยวผมจะปอกทุเรียนลูกนี้ ปอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันสุกมากๆเลยครับผม
ปอกแช่เย็นไว้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะเละเหมือนเมื่อวานนี้ชาวบ้าน <laughs> นี่ อุ้ย ผมว่ามันก็สุกมากๆเลยนะครับ ดูอย่างนะสาวพัน
อือหือ นี่ บีแล้วเด้อ
ใช่ เห็นไหม
เปลือกบางมากเลยนะ
ใช่ เปลือกบางกว่าลูกแรกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ชอบความเปลือกบางมากเลย
โอ้ยเสาพัน
อือหือ
อืม
มันจะเละแล้วนะ
ใช่ มันสุกมากเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพร้อมกินเนาะ แต่เราไม่แกะเมื่อวานนี้ไง โอ้ไม่มีตัวเน่าด้วยนะ นี่ครับ โอ้โหสุกมากๆเลยครับ ถ้าแกะเมื่อวานนี้กินพร้อมลูกนั่นนะพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เรากินไม่ไหวไง ลูกนี้ก็ราคาที่เราซื้อ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ไหนสาวพานยกโชว์หน่อยครับ โอ้โห นี่ <laughs> เต็มจานนะครับ จะบอกว่าเนี่ย เจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม แต่นะครับ มันมีนี่ที่เน่าที่มันเละนะครับ เละไปสองภูครับผม ผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะตกเนาะ ลูกนี้น่าจะหล่นเองนะครับ แล้วมันช้ำนะครับ มันเลยเน่าไปเนี่ย ไม่ได้เน่าหรอกเนาะ แค่มันเละนะครับผม นี่ โอ้ น่าเสียดายเนาะ สองพันเนาะ แต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเปิดกินเมื่อวานนี้พร้อมกับลูกของเพื่อนมันนะ น่าจะพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะแช่เย็นไว้นะครับผม หิวเมื่อไหร่ค่อยเปิดกิน ไปหลังจากนี้เราก็เดินทางกันเนาะ
ไปค่ะเดินทางค่ะ
โอเคครับผม
ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเดินทางแล้ว โอ้โห คุณอันก็เสริมหล่อนิดหน่อยค่ะ ทาแป้งก่อนเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวหน้ามัน <laughs>
<laughs>
ไปเดินทางกันครับ
เราจะไปเที่ยวที่ไหนคะคุณ
ว่าจะพาสาวพานไปเที่ยววัดครับผมเพราะว่าจังหวัดแพร่นี่คือจะมีวัดสวยๆเก่าๆเยอะเลยครับผม
ว้าว ไปค่ะ ออกเดินทางได
ครั้บ
สะพานใหญ่มากเลยนะ
สะพานข้ามทางรถไฟนะสาวพาน
โอ้โห
ข้างล่างคือเป็นทางรถไฟครับ
ดีจังเนาะ
อีกประมาณห้ากิโลครับก็จะถึงละเชียงใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกิโล
อืม
ไปไหมสาวพาน <laughs>
โอ้โห คุณ ทำไมยิ่งใหญ่จังเลยอ่ะ
เนาะโอ้โหสาวพานสวยมากตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวัดพระธาตุสุโทนนะครับผมเป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะสาวพาน
ว้าว
ครับที่นี่อยู่ที่ตำบลไทรย้อยนะครับอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับผม
อืม
โอ้โหดูความวิจิตรงดงามครับเราจะเดินทั่วไหมสาวพานทำไมกว้างจังเลยครับมีสิ่งปลูกสร้างเยอะมากเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ
ศาลาแต่ละหลังนี่คือใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยสดงดงามมากเนาะโอ้โห
ศาลาแม่บัวตอง นันติยากร
โอ้โหสีทองอร่ามเลยเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เสียดายตรงนี้เขาไม่ให้เข้าไปดูใกล้ๆเนาะเนี่ยประตูเขาจะมีกุญแจล็อกไว้อยู่นะครับน่าจะเปิดเฉพาะแบบ
ช่วง
เทศกาลงานเนาะ
ใช่ค่ะ
เงียบสงบมากๆเนาะสาวพาน
ใช่ค่ะ ดูเก่าๆเนาะคุณ
ใช่
เหมือนไม่มีใครอยู่เลยนะ
โอ้โหดูสิงห์เสาพาน
อืม
โอ้ด้านหลังจะเป็นรูปปั้นของพระนเรศวรนะ
ใจมากค่ะ โอ้โฮ
โอ้ด้านบนก็คือจะมีพระธาตุนะครับ รูปร่างคล้ายๆอยู่พม่าเลยเนาะ
อืม
อ๋อปืนใหญ่ครับอ๋อผมนึกว่าเป็นปูนปั้นเป็นของจริงเลยนะเสาพาน
โอ้โฮ
เนี่ยเป็นเป็นเนื้อเหล็กเลยนะโอ้โหเนี่ยครับปืนใหญ่สมัยก่อนนะครับผม
รังผึ้งนะคุณ
ไหน
นั่นไง <chuckles>
โอ้ตัวนี้มีผึ้งด้วยครับเป็นผึ้งโพรงหรือเปล่านี่อยู่ตรงปากช้างนะครับผมเย็นมากเลยเนาะสาวภูพาน
ใช่ค่ะ เดินเข้ามาคือเย็นมากเลยค่ะ
อ๋ออ๋อตรงนี้จะเป็นภายในตัววัดครับ
โอ้
อืม
ใหญ่มากเลยนะคุณ
เนาะ ดูศาลาแต่ละหลังคือเป็นไม้เสาไม้เป็นต้นเลยนะครับโอ้โหนี่โอ้โหเป็นเสาไม้สักครับเมื่อกี้นะครับผมก็ให้สาวภูพานนะครับไปใส่ผ้าซิ่นเนาะ
<chuckles>
คือด้านบนสวยมากเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ สวยมากค่ะ
ก็เลยอาศัยผ้าซิ่นนะครับถ่ายรูปหน่อยเนาะน่าจะเข้ากันดีเนาะไปเดินทางกันครับสาวภูพานเออ
เข้ามาด้านในก็คือแบบเหมือนมีมนต์ขลังเนาะคุณ
ใช่
โอ้โฮ
นั่ง ตรงนี้จะเป็น ศาลานะครับที่เป็นไม้สักทั้งหลังนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่เนาะแล้วก็จะมีของเก่ามีดาบมี อะไรนะเครื่องปั้นดินเผาเนาะเสาพานมีพระเก่านะครับผมด้านบนก็เลยห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนะครับผม แต่มีของเก่าแบบเยอะมากเนาะนะครับอายุเป็นหลายร้อยปีก็มีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปหาที่นอนกันนะครับ นอนแพร่คืนแรกจะเป็นยังไงจะได้ที่นอนแบบไหนเนาะก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ